เวลา 16:53 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช 2567 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่ง ทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน ทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้า ซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวาย แล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวง จุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอาราม ประกอบด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบ ทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาสศิลา ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศ พระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงศีลแล้ว พระเทพวชระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง ขันตยาธิกถาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระเทพวชระเมธีถวายอนุโมทนา แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แล้วทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูป ซึ่งทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวัน พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกและเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้ว9 เดือนซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ประเทศไทยได้กำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2394 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 และในปี 2549 รัฐบาลได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้เป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์